มันไม่มีอะไรแล้ว ไหม
ข้อ13
หรือมีอ๋อมี มันเขียนว่า ตารางต่อไปนี้เป็นตารางเปรียบเทียบความถี่ของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน100 คน
โอเคก็คือบอกว่า n เท่ากับ100อ่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
นะ n เท่ากับ 100อย่า
ของนักเรียนรวม 100
เพราะนั้นเห็นเนี่ยสภาพนี้เธอต้องหา FC ก่อนใช่ป่ะเอ้ยหา CF ใช่ป่ะ
อืม
ความถี่สะสมอ่ะ CF ไม่ใช่ confirm เวลาซื้อของนะ
ไม่รู้ไม่เคยรู้เลยว่าคืออะไรเดา
อ้าวไม่ใช่หรอ ซื้อเลยไหม
อ๋อเห็นแล้ว
ซื้อเลยไหมเนี่ยกระเป๋าราคานี้ซื้อเลย CF มา CF มาใช่ป่ะเคยได้ยินป่ะ
แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามัน อะไรว่า นี่ก็แบบไม่รู้แต่เข้าใจว่าแบบจะเอาอันนี้
เออ
เป็นราคาสูงสุด
ในราคานี้ให้กด CF มา
ถ้าเป็นงาน ถ้าเป็นงานประมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าอ่ะตัวละ100อะไรอย่างเงี้ยตัวละ100ก็เอาพิมพ์เทียบมา
อืม
อะไรก็พิมพ์มามาไม่รู้เลยว่ามัน
น่าจะแปลว่า confirm เดาว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็เดา อ้าว อันแรก2นะ ถัดไปก็คือ11เนาะ เขียนไปเรื่อยๆนะถัดจาก11คือเท่าไหร่ฮะ24ถัดจาก24ก็คือ44นะครับ ถัดจาก44ก็เป็น74นะฮะ ถัดจาก74ก็เป็นเท่าไหร่วะ บวกอีก18ลงท้ายด้วย2ใช่ไหม ลงท้ายด้วย2 92ใช่ไหม ถัดจาก92คือ เท่าไหร่ฮะ99ใช่ไหม
เก้า
ตัวสุดท้ายคือ100นะครับ
100
โอเคนะ ประมาณนี้ <laughs> ใช้ความพยายามให้มันตรงได้แค่นี้ประมาณนี้
93
แล้วไงต่อโจทย์ถามหาอะไรนี่ คะแนนสอบที่ มีจำนวนนักเรียน 5% สอบได้สูงกว่าคะแนนนี้ เราเจออันนี้รอบที่2แล้วเห็นป่ะภาษาไทยอย่างเงี้ย
ก็แปลว่า95
เก่งมากใช่แล้วแปลว่า95นะ <laughs> โอเคไหมโอเคไหมแปลว่า95นะ เนี่ยใช้ภาษาไทยอย่างเงี้ยนะฮะ แปลว่า95มา ทีนี้95อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรง92ใช่ป่ะ อยู่ตรงนี้ นะ ให้หา percentile 95นะครับ เพราะนั้น percentile 95เนี่ยมีค่าเท่ากับ นะ เอาขอบมา
ใช่ เลยบวกเลย
ขอบล่างมา 69.5 ใช่ป่ะ บวกด้วย อันนี้มี100คนพอดีใช่ไหมก็คือ95ลบด้วย ความถี่ก่อนหน้านั้นคือ74ใช่ไหม
ส่วนด้วยแปด
ชั้นนั้นคือ18คูณด้วยอันตรภาคชั้นเท่าไหร่ครับ10จบคิดเลขนี้ออกมาออกแล้วอู้โคตรง่าย กดเครื่องดีฝ่า 95ลบ74ก็คือ21นะส่วนด้วย18นะครับ แล้วก็คูณด้วย10นะฮะแล้วก็บวกคืนเข้าไปกับอีก 69.5 นะครับ คำตอบคือ 81.17 ครับผม
ใช่จริง
ทำไมไม่มีอ่ะ คิดอะไรผิดนี่
ใช่จริง
เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะ เราทำ CF ผิดอ่ะ เราทำ CF ผิดอ่ะ95ไม่ได้อยู่ชั้น92อ่ะ ใช่ปะ เราทำ CF ผิด95อยู่ชั้นเนี้ย แล้วจริงๆเราต้องแก้ CF ด้วยอ่ะ แก้ยังไงดีฮะ CF นี่44บวก30ได้74 74บวก18ได้92จริงเหรอ
9 2
ก็92นี่น่า
ก็ทำไมเรา
แล้วก็92บวก7ก็ถึงได้99อือฮึ
แล้วเราก็เลย9 9
แต่ว่าจริงๆแล้ว95มันอยู่ชั้น99อ่ะใช่ปะ
ใช่
แล้วทำไมเราทำ CF ได้อย่างนี้อ่ะงงจัง
แล้ว เราคิดผิดชั้น
เราคิดผิดชั้นใช่ อ่ะสมมุติเราเปลี่ยนเป็นชั้น99นะ มันก็คือ8 79.5แล้วตรงนี้คือ95ลบด้วย ก่อนหน้านั้นก็คือ92ใช่ไหมมันอยู่ในชั้น99อ่ะ เนาะก่อนหน้านั้นคือ92แล้วก็ลบด้วยชั้นนี้คือ7นะฮะ โอเคป่ะ เอาเครื่องคิดเลขมา3ส่วน7คูณ10
นี่ไงติดได้แล้ว
บวก 79.5 คำตอบก็คือ
จุด
83.79
8 8 7 3
ถูกไหม
อืม
ตอบข้อ ขอไข่ใช่ป่ะ 83.79
ใช่
อือฮึ
ค่ะ
ที่ผิดชั้น <laughs> เนาะ เพราะว่า95มันจะต้องมาอยู่ชั้น92 92ยังไม่ถึง95หรือว่า95จะต้องอยู่ชั้นที่เป็น99ใช่ไหม เราคิดผิดชั้น โอ้นี่ต้องเรียนรู้ไว้เลยนะ ว่าไอ้ง่ายๆเนี่ย ก็คิดผิดได้ถ้าคุณคิดผิดชั้น แต่ถือว่าโจทย์ปราณีนะถึงแม้ว่าเราคิดผิดชั้นแล้วมันไม่มีช้อยอ่ะก็ทำให้เราเอะใจว่าเฮ้ยเราคิดผิดชั้นหรือเปล่านะครับ โอเคไหม